ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาชื่อสมณะแก่นหล้า วัฑฒโน มาจากบวรศรีสะอโศก อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมาร่วมงานนี้ตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มากับนักเรียนที่มาเข้าค่ายเตรียมงาน คำถามแรกที่ว่ามาปฏิบัติธรรมแล้วนะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในชีวิต ที่เห็นชัดที่สุดก็คือ ได้เกิดการเรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงเรื่องของพฤติกรรม โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาเรื่องด้านอารมณ์นะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่เรียกง่ายว่าเป็นคนที่ เอาแต่ใจนะทำอะไรต้องได้ดั่งใจใจร้อนวู่วามนะ ไม่เห็นแก่ใคร เอาตัวเองเป็นใหญ่นะแต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วได้มาเรียนรู้เรื่องการลดทั้งกาม กามคือความใคร่อยากทั้งหลายลดอัตตาคือความ ถือดีอัตตามานะคู่กันนั่นแหละถือดีถือตัวยึดว่ากูเก่งกูแน่กูดีไม่ฟังใครนะเรียกว่าเชื่อหวยเรือง ก็ได้เห็นทุกข์โทษภัยของมัน จนกระทั่งเมื่อ ได้ปฏิบัติลดละเลิกทั้งกามทั้งอัตตาลงไปก็พบว่า ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ มันเย็นลง แล้วก็โดยรวมมันก็สบายขึ้นนะ ความฟุ้งซ่านอะไรต่างๆความคิดที่เป็นมิจฉา คิดในทางมิจฉาทางผิดนะ ก็จะค่อยๆลดลงไป ทุกวันนี้ก็มุ่งปฏิบัติขัดเกลาไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะขัดเกลากายวาจาใจนี่แหละคำพูดอะไรไม่เหมาะไม่ควร การกระทำใดที่ไม่เหมาะไม่สมเราก็ปรับเอาความคิดใดที่มันจะเป็นโทษเป็นภัยเราก็ค่อยปรับไปเรียนรู้ในการปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ก็ต้องอาศัยฉันทะคือความยินดี เพราะเรารู้ว่าเมื่อทำแล้ว ถ้าฝ่าด่านได้แล้วเนี่ยมันจะไปสู่ จุดสรุปของมันคือความเบาสบาย แต่ว่าก่อนจะถึงจุดนั้นมันต้องทุกข์ก่อนการสู้กิเลสมันทุกข์ทรมานนะ ไม่ใช่ง่ายๆ มันต้องผ่านทุกข์ให้ได้ก่อนจึงจะไปพบความสบายความเบาสบายส่วนที่ว่ามาการนี้เป้าหมายปฏิบัติบูชาอะไรเพื่อพ่อครูเนาะจริงๆไม่ได้ปฏิบัติเพื่อพ่อครูหรอกปฏิบัติเพื่อตัวเองนะให้ตัวเองพ้นทุกข์นั่นแหละเนาะ ก็มาอาศัยหมู่กลุ่มทั้งหลายองค์ประกอบทั้งหลายนี่แหละในการเรียนรู้กิเลส เพราะเวลาอยู่กับหมู่กลุ่มมันจะมีเรื่องที่เห็นต่างบ้าง เห็นขัดแย้งกันบ้าง นะเห็นไม่ตรงกันบ้างหรือหลายอย่างไม่ถูกอกถูกใจเราบ้าง ก็ได้เห็นกิเลสของตัวเอง ได้ปรับ มางานนี้ที่สำคัญที่สุดคือได้มาหัดยอม หมู่ นะหัดยอมพี่ยอมน้องหัดฟังผู้อื่นให้มากขึ้น นะ ลดทิฏฐิของตัวเองลงพยายามปรับตัวน้อมเข้าหาหมู่ ไม่ว่าจะเป็นภันเตหรืออาวุโสหรือแม้แต่ฆราวาสญาติโยมเด็กๆก็ตามเราก็พยายามที่จะประสานสมานสัมพันธ์ เจอใครก็พยายามทักทายถามไถ่มีปฏิสันถานนะนั่นแหละเรียกว่าเป้าหมายก็คือพยายามเข้าหาหมู่กลุ่มเพื่อความสนิทเนียนกันยิ่งขึ้น นั่นเองนะ นี่คือเป้าหมายที่มางานนี้ก็คือมาเพื่อสร้างความเป็นพี่เป็นน้องส่วนตัวเองก็คือมาเพื่อขัดเกลาความเห็นแก่ตัว ฝึกเอาภาระหมู่กลุ่มให้มากขึ้นนะอันนี้